ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะเราจะเริ่มต้นการถักนะคะด้วยการล็อกห่วงก่อนนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะนิดาจะถักโซ่2โซ่นะคะ นี่โซ่แรกค่ะ จากนั้นถักโซ่ที่2นะคะ ต่อไปให้ยืดไหมขึ้นนะคะประมาณนี้นะคะ พอดีพอดีเนาะแล้วก็แทงเข็มนะคะลงโซ่ที่1นะคะ ดูตามมือนิดาได้เลยนะคะ พอแทงเข็มลงโซ่ที่1จากนั้นพันหัวเข็มอีกครั้งค่ะแล้วก็แทงเข็มลงโซ่ที่1ดึงขึ้นมานะคะให้มันเท่ากันนะคะและรวบอย่างนี้ค่ะจากนั้นถักโซ่นะคะ2โซ่ค่ะ และเราก็ถักตัวต่อไปเลยนะคะโดยการยืดขึ้นมาเหมือนเดิมพันหัวเข็มค่ะแทงไหมนะคะ ลงโซ่ที่1นะ ดึงขึ้นมาค่ะ จากนั้นพันหัวเข็มอีกครั้งแทงลงโซ่ที่1ดึงขึ้นมาค่ะจากนั้นนะคะค่อยรวบนะคะแบบนี้ ค่ะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะจากนั้นก็ให้ถักโซ่1นะคะแล้วก็2ค่ะ พอได้โซ่2ยืดไหมขึ้นมานะคะพันหัวเข็มค่ะ และแทงลงโซ่ที่1นะคะ ดึงขึ้นมาให้ตึงค่ะพันหัวเข็มอีกครั้งแทงเข็มลงโซ่ที่1ค่ะดึงขึ้นมาจากนั้นรวบนะคะลักษณะนี้และถักโซ่ค่ะ1นะคะ แล้วก็2ค่ะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนิดาทำให้ดูอีกครั้งค่ะยืดขึ้นมาพันหัวเข็มแทงลงโซ่ที่1พันหัวเข็มแทงลงโซ่ที่1นะคะยืดขึ้นมาแบบนี้แล้วรวบค่ะจากนั้นถักโซ่1แล้วก็โซ่2ค่ะทำแบบนี้นะคะไปจนจบแถวจนได้ความยาวนะคะตามที่เราต้องการเลยค่ะ ค่ะก็ได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เราถัก ต่อไปนะคะในแถวต่อไปเลยพอเราได้โซ่2แบบนี้แล้วใช่ไหมคะจากนั้นให้เราพันหัวเข็มค่ะแล้วก็จิ้มลงโซ่ที่1เหมือนเดิมเลยนะคะดึงให้ตึงค่ะพันหัวเข็มจิ้มลงโซ่ที่1เหมือนเดิมค่ะ นะคะพอได้หน้าตาอย่างนี้แล้ว จากนั้นนะคะก็ให้พันหัวเข็มแล้วก็แทงเข็มลงโซ่เดียวกันกับที่เราถักเนี่ยนะคะแบบนี้นะ หลักที่1นะคะที่เราถักไว้ในแถวแรกนะคะถักตามนี้เลยนะคะแล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะให้ตึงนะจากนั้นพันหัวเข็มอีกครั้งค่ะแล้วก็จิ้มลงไปนะคะที่เดิมเลย แบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะรวบนะ พอเรารวบเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้จากนั้นเราก็จะถักโซ่2นะคะ ต่อไปพอเราได้โซ่2แล้วเราก็ดึงไหมขึ้นมานะคะแบบนี้พันหัวเข็มค่ะแล้วก็จิ้มลงโซ่1เหมือนเดิมค่ะ ดึงขึ้นมานะคะยืดให้มันเท่ากันนะคะพันหัวเข็มอีกครั้งแล้วก็แทงลงโซ่ที่1เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะก็พันหัวเข็มค่ะและก็แทงลงหลักถัดไปนะคะก็คือตรงนี้นะคะ มันจะแทงลงที่เดียวกันเลยนะคะคือโซ่1นะคะที่เราถักไว้ในแถวที่ผ่านมานะ ก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็รวบค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนิดาทำให้ดูอีกครั้งนะคะ ถักโซ่นะคะ2แบบนี้ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะยืดไหมขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็แทงเข็มลงโซ่ที่1นะคะดึงยืดขึ้นมาพันหัวเข็มอีกครั้งจากนั้นแทงลงโซ่ที่1ค่ะดึงยืดขึ้นมาแบบนี้จากนั้นนะคะพันหัวเข็มค่ะแล้วก็แทงลงนะคะลงหลักนี้นะคะ หลักของแถวแรกนะคะตรงโซ่1เนาะ เราจะเห็นอยู่นะคะดึงขึ้นมาพันหัวเข็มค่ะแล้วก็แทงลงไปอีกครั้งนะคะจากนั้นนะคะเราก็รวบเลยค่ะ แถวนี้เราก็จะถักแบบนี้นะคะก็จะได้ลายนี้ออกมาค่ะ มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็จบแถวที่2แล้วนะคะ จากนั้นเริ่มแถวที่3ก็คือถักโซ่2แบบนี้ค่ะ จากนั้นยืดไหมขึ้นมาค่ะ พันหัวเข็มนะคะ แทงลงโซ่ที่1นะ จากนั้นพันหัวเข็มอีกครั้งค่ะ แทงลงโซ่ที่1เหมือนเดิม ดึงขึ้นมาค่ะให้เท่ากัน จากนั้นรวบแบบนี้นะคะ ถักโซ่นะคะ2โซ่ค่ะ จากนั้นก็ยืดไหมขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะพันหัวเข็มค่ะ แล้วก็จิ้มลงไปแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็จิ้มลงไปนะคะ ที่โซ่ที่1เนาะ จากนั้นให้พลิกงานกลับนะคะ พอพลิกงานกลับเนี่ย ให้เราพันหัวเข็มอีกครั้งนะคะ แล้วก็จิ้มลงหลักนี้นะ ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นการเริ่มต้นแถวแล้วนะ พันหัวเข็มอีกครั้งค่ะ จิ้มลงไป จากนั้นเราก็รวบเลยนะคะ มันก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็ใช้ในการเริ่มต้นแถวของทุกแถวเลยนะ จากนั้นถักโซ่2ค่ะ ดึงไหมขึ้นมา จากนั้นพันหัวเข็มค่ะ แล้วก็แทงลงโซ่ที่1นะคะ พันหัวเข็มอีกครั้ง แทงลงโซ่ที่1ค่ะ แล้วก็ดึงให้มันตึงนะคะ พันหัวเข็มค่ะ แล้วเราก็แทงลงหลักนี้นะคะ พันหัวเข็มอีกครั้ง แทงลงค่ะ จากนั้นเราก็รวบนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ จากนั้นเราก็ถักโซ่2เหมือนเดิมค่ะ อันนี้นิดาเพิ่งลองถักครั้งแรกเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ยังไม่เรียบร้อยมากเนาะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ถักต่อไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะถักคล้ายๆกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นแถวที่3ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็จะจบแถวที่3แล้วนะคะ ตัวสุดท้ายพันหัวเข็มค่ะ แทงไหมลง โซ่ที่1ค่ะ พันหัวเข็มอีกครั้ง แทงไหมลงโซ่ที่1ดึงขึ้นมาเหมือนกันนะคะ จากนั้นพันหัวเข็มค่ะ แล้วก็แทงเข็มนะคะ ลงตรงจุดที่ นิดา remark ไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนิดาจะเอา remark ออกก่อนเนาะ โอเค พอออกแล้วก็ให้พันหัวเข็ม แทงเข็มลงไปค่ะ ดึงขึ้นมานะคะ พันหัวเข็มอีกครั้ง แทงลงไปค่ะ จากนั้นก็รวบนะคะ อันนี้ก็จบแถวที่3แล้วค่ะ จากนั้นถักโซ่2นะคะ ในการเริ่มต้นแถวเนาะ ถักโซ่2ก่อนนะคะ พอได้โซ่2แล้วนะคะ ก็ดึงไหมยืดออกมาแบบนี้นะคะ และพันหัวเข็มแทงลงโซ่ที่1นะคะ พันหัวเข็มค่ะ แทงลงโซ่ที่1อีกครั้ง จากนั้นนะคะก็รวบค่ะและถักโซ่2นะ ต่อไปนะคะเรายืดไหมนะคะ แล้วเราก็พันหัวเข็มแทงไหมลงที่โซ่ที่1พันหัวเข็มแทงไหมลงโซ่ที่1อีกครั้งนะคะ อันนี้ยังไม่รวบนะคะ <laughs> ต้นแถวนะคะ คอยแต่จะลืมเนาะ จากนั้นพลิกงานกลับค่ะ และเราก็พันหัวเข็มจิ้มลงตรงนี้นะ เนี่ยหลังนี้เลย จิ้มลงไปค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มอีกครั้ง จิ้มลงค่ะ แล้วก็รวบนะคะอันนี้เป็นการเริ่มต้นแถวค่ะ พอเราเริ่มต้นแถวได้แล้วต่อไปก็จะง่ายแล้วนะคะ พอเราถักโซ่2เสร็จแล้วดึงไหมยืดขึ้นมานะคะ พันหัวเข็มแทงไหมลงโซ่ที่1พันหัวเข็มแทงไหมลงโซ่ที่1พันหัวเข็มนะคะ แทงไหมลงหลักถัดไปแบบนี้นะคะ2ครั้งใช่ไหม แล้วเราก็รวบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปจนตลอดแถวเลยนะ โอเคค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ไปถักกันจนครบเลยนะคะ แถวนี้นะ อันนี้ก็คือจะจบแถวแล้วนะคะ แล้วก็ ถักโซ่2เหมือนเดิมเนาะ แบบนี้นะคะ ถักโซ่2แล้วนะ จากนั้นก็ดึงเหมือนเดิมค่ะ พอถึงตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน ให้จิ้มตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ ต้องเป็นตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะ แถวที่4ค่ะ จากนั้นก็ถักโซ่2นะคะ ยืดไหมขึ้นมา เพื่อที่จะถักนะคะ ในแถวต่อไปเลยนะคะ ในการเริ่มต้นแถวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ 1 อันก่อน แล้วเราก็โซ่2นะคะ จากนั้นพันหัวเข็มแทงไหมนะคะ ลงโซ่ที่1 พันหัวเข็มแทงไหมลงโซ่ที่1ค่ะ จากนั้นพลิกงานกลับนะคะ และจากนั้นพันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ จิ้มลงหลักนี้นะคะ ดึงค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มจิ้มลงหลักนี้นะคะ จากนั้นเราค่อยรวบค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในต้นแถวก็จะแบบ หลงลืมนิดนึงเนาะ โอเค นี่เราก็จะเน้นช่วงต้นแถวกับจบแถวนะคะ ส่วนตรงกลางแถวเนี่ยไม่ยากแหละ เพราะมันก็ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ โอเค แล้วก็ ไปทำให้จบแถวที่5กันเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะจบแถวที่ 5 แล้วนะคะ เราก็ถักเหมือนเดิมเลยนะ พอเราถักตรงนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถักเปลี่ยนสีนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความกว้างมากกว่านี้ก็ให้ถักเพิ่มแถวได้นะคะ แต่นิดาจะใช้ทั้งหมดแค่ 5 แถวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ขอบกันนะคะ ตรงนี้เป็นฝั่งที่เราตัดไปเนาะ แล้วก็ จัดการเปลี่ยนสีเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะถักโซ่นะคะ ทั้งหมด 3 นะคะ แบบนี้ จากนั้นนี้เราก็จะถัก X นะคะ ลงหลัก ตรงช่องนี้นะคะเนี่ยตรงช่องนี้นะ ถัก X ค่ะ จากนั้นก็โซ่3นะคะ 1 2 3 ค่ะ ต่อไปถัก X นะคะ แบบนี้ ต่อไปโซ่3ค่ะ 1 2 3 ถัก X แบบนี้นะคะ 1 2ค่ะเราก็มาถึงตรงมุมโค้งใช่ไหมคะ เราก็ถักไปเลยเหมือนเดิมเลยค่ะ 2 3 ใส่โซ่3นะคะ จากนั้นเราก็ถัก X นะคะ ลงไปเลย แล้วก็3เหมือนเดิม ถัก X ค่ะ 1 2 3เนี่ยค่ะ 1 2 3 1 2 3ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะได้โค้งอย่างนี้เลยเนาะ จากนั้นก็ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะจบแล้วนะคะ แล้วก็ถักโซ่3เหมือนเดิม จากนั้นเราก็ซีลงตรงหลักนี่ที่เราขึ้นไว้เลยนะ ปิดงานตรงนี้เลย จากนั้นให้เราถักโซ่3นะคะ 1 3 ค่ะ พอได้โซ่3ใช่ไหมคะ เราก็ซีนะคะ ลงหลักถัดไปเลยนะ อย่างนี้ แล้วก็1 2 3 แล้วก็ซีนะคะ ถักหลักถัดไป1 2 3นะคะ แล้วก็ C ลงหลักถัดไปแบบนี้ 1 2 3 ค่ะ แล้วก็ C ลงหลักถัดไปแบบนี้นะคะ 1 2 3 แล้วก็ C แบบนี้ค่ะ 1 2 3ก็ C อย่างนี้ 1 2 3 ก็ C นะคะ ลง 1 2 3 ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ถักแบบนี้นะคะ ให้รอบเลยนะคะ ถัก ไม่ต้องเว้นเยอะมากนะคะ ก็คือนิดาก็คือถักหลักต่อหลักเลยนะคะ แต่ถ้าเว้น1หลักก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราเว้นมากเกินอ่ะ มันจะไม่หยักนะคะ มันจะไม่แบบเหมือนเป็นคลื่นๆนะคะ โอเคเนาะ เราก็จะลองทาบดูอย่างนี้นะคะ ก็จะใส่อย่างนี้เนาะ นี่นะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ ติดกระดุม ตรงนี้นะคะ หรือตามความเหมาะสมได้เลยนะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเย็บกระดุมใส่ตรงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ